ทุกคนยังจำคุณทาจิบานะในเกม อาร์ โอ วี เซิร์ฟแม่ได้หรือไม่ ถ้าคุณจำได้ skin ของคุณทาจิบานะจะมีแค่ skin เดียวเนาะก็คือ skin ระดับสีม่วงเนาะ แต่วันนี้เซิร์ฟจีนได้อัปเดต skin ใหม่ของคุณทาจิบานะมาแล้ว
刀が折れようと、我が心が刃となろう。
มันตึงไปปะ โอ้โห ดาบสามสี สามดาบ โอเค นี่ก็ตามนี้เลยเนาะ skin ของอุเคียวทาจิบานะเป็นดาบในตำนานสามสีเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลมันเป็นยังไง เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลผมจะเอามาแปะไว้ข้างล่าง description เนาะ อันนี้คือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก โอ้โห skin คือเท่มาก เพลงประกอบคือบิ้วสุดๆ เออ เดี๋ยวว่าเราจะไปดู preview กันเลย ว่า skill มันจะสวยขนาดไหนนะครับ ไปกันเลย ฟิว โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกมละ ก็คือเป็นการ tutorial เนาะ มันเป็น ถ้าเป็นเซิร์ฟจีน คือมันจะดู skin เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีการดูดาบ โอ้โคตรเท่ เฮ้ย แป๊บแป๊บแป๊บอยู่อยู่นิ่งๆกันอยู่นิ่งๆกันอยู่
刀にお守りをまとい、
อยู่นิ่งๆกัน อยู่นิ่งๆกัน
約束を心に秘め、
เออน่าน่า น่า น่าจะล่วง
百年間さまよう我に
แหว <laughs> เอาคลิปออกเนาะ
恐れはない。
เฮ้ย โคตรเท่ ของเซิร์ฟจีนนี่คือจะสามารถ preview skin เองได้นะครับ โดยไม่ต้องซื้อเนาะ เพื่อแบบเป็นการประกอบ อ่า ในการตัดสินใจซื้อเนาะ ว่า skin นี้สามารถคู่ควรกับเราหรือไม่เนาะ อยากให้ อาร์ วี ของเซิร์ฟ global มันมีระบบนี้เนาะ ไอ้ยะ มีการดูดาบจะปะฮูนะ
天下が長く太平であれば、故人も安らかに眠れるだろう。
โคตรเท่ นี่เดินไปเรื่อยๆก็มีการดูดาบนะ โอ้โห โคตรเท่ เฮ้ย อ่า เรามารีวิว skill หนึ่งกันเลยเนาะ เอ้ย เรามาแบบ skill passive ก่อน เออ skill passive ก็การตีธรรมดาเนาะ มันจะไกลขึ้น เอ้ย โคตรเท่
我こそが刃なり。
อันนี้ตีธรรมดาเนาะ โอ้โห อย่างเท่ อือหือ นี่โคตรเท่ อ่ะ แล้วเรามาดู skill หนึ่งไปด้วยกัน หืม แสงจันทร์วูบวาบ
帰るべき道など、
แบบนะ ผมเปิดโหมดไอ้ลด
とうにわからなくな。
cooldown เนาะ อื้อหือ ยังกับแสงจันทร์ โอ้โห โอ้โห เอ้ย skill สองลั่น <laughs> ไป งั้นเรามาดู skill สองกันเลย โอ้มีการเก็บดาบเหมือนกับคุณทาจิบานะ
乱世の今だからこそ、互いに向き合うことができよう。
ผมฟังเสียงเขาเนาะ <laughs> เสียงภาคนี่โคตรเท่แบบเหมือนมีตัวของเราอีกตัวพุ่งไปเนาะน่าโคตรเท่ปึ๊บโป๊ะแล้วเรามาดูไฮไลท์ที่แท้จริงของ skill สามกันนะครับ ทุกคนจับตามองดีๆโอ้โหโคตรเท่มีภาพลวงตาอีกสองตัว อ่ะดูใหม่ดูใหม่
今こそ封印の時。
โอ้โหโคตรจะเท่ โคตรเท่ โอ้โห ผมอยากให้มันมา collaboration กับ อาร์ วี Serve Global เหมือน skin ของเตี่ยวเซียน แล้วก็ skin ของ L'Oreal เนาะ แล้วก็น่าจะมี Violet ด้วยมั้ง อันนี้ผมก็ไม่ได้มีข้อมูลมากนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ skill หนึ่ง สอง สาม
秋心。
โคตรเท่
刀にお守りをまとい、約束を心に秘め、百年間さまよう我に
อื้อหืออะ
恐れはない。
อะไรร้อยปีสักอย่างนั่นแหละ ได้แค่นี้ <laughs> โอเค ก็คือแบบตอนไล่ skill สาม คือมันจะมีเงา ไอเงาจำแรงเนาะโผล่มาอีกสองเงาเออแบบ
天下が長く太平であれば、
คู่ต่อสู้เวลาโดนแบบโดน skill จุ๊บๆเอางงเรียวมะอยู่ตรงไหน
故人も安らかに眠れる。
<laughs> อื้อหือมันโคตรจะเท่ อยากให้มันมา collaboration จริงๆนะฮะ เซิร์ฟ global ฝากไว้ให้คิดนะครับ อื้อหือ อื้อหือ อย่างชอบเลย skin นี้ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะมา preview skin แล้วก็มาอัปเดตเกี่ยวกับคุณทาจิบานะ หรือว่าเรียวมะในเซิร์ฟ global กันนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ สวัสดีครับ ดาบแดงแรงฤทธิ์ พันตีบ หนึ่ง สอง สาม แต่ลืมไปเซิร์ฟจีนเบิ้ลไม่ได้ สอง